การ ผ่านการเข้าพรรษาออกพรรษาของเรานี้ ธรรมะ คุณธรรมเกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจของเราอย่างไร มีธรรมะมีความแยบคาย เกิดขึ้นในจิตในใจอันเป็นผลของการปฏิบัติเกิดขึ้นอย่างไร การ เข้าพรรษามาถึงชีวิตของเราหมดไปแล้วเป็นเครื่องหมาย ว่าชีวิตของเราหมดไปแล้วปีหนึ่งหรือ365วัน ไม่ใช่น้อย ถ้าหากว่า นับเป็นลมหายใจเข้าหายใจออกของเราที่หมดไปนี่ อย่างเราท่านไม่สามารถที่จะนับได้ว่าหมดว่าเสียไปเท่าไหร่ หมดไปแล้วไม่มีโอกาสที่จะเอาคืน ไม่มีโอกาสที่จะเอากลับ มาได้ จึงว่าที่ผ่านไปแต่ละพรรษาแต่ละพรรษานั้นหมายถึงว่าชีวิตของเราท่านนี่ละหมดไป บางทีบางท่านก็หมดไป20ส่วนมากมาในที่นี้ก็จะกว่า20แล้วทั้งนั้น บางทีถึง50 60 70ก็อาจจะมี เรียกว่าหมดไปมาก ทีนี้ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่า ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าแก่เรา และได้หมดไป เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำสิ่งที่มีค่าให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจของเรา อะไรเล่าเป็นสิ่งที่มีค่า ศีลก็เป็นสิ่งที่มีค่า ธรรมะก็เป็นสิ่งที่มีค่า เราจะต้องพยายามทำจิตของเราให้เป็นศีลขึ้นมา ทำจิตของเราให้เป็นธรรมขึ้นมา คำว่าธรรมศีลก็เป็นธรรม คำว่าธรรมสมาธิก็เป็นธรรม คำว่า ธรรมปัญญาก็เป็นธรรม คำว่าธรรมพระนิพพานก็เป็นธรรม คำว่าธรรมพระนันวิมุตติธรรมก็เป็นธรรม นี่ จึงว่า ถ้าหากว่า ชีวิตของเราหมดไปหมดไป เราไม่มีธรรมะ เกิดขึ้นมีขึ้นเป็นสมบัติของใจเป็นสมบัติแก่เราเป็นการชดเชยสิ่งที่มีค่าของเราหมดไป นี่ก็เรียกว่าเราเสียหายอย่างมากมายทีเดียว เราเสียหายอย่างหมด อย่างมากมาย และก็มีโอกาสที่จะเสียหายจากจนกระทั่งหมดสิ้นหมดเนื้อประดาตัว คือไม่มีอะไร ในระหว่างที่เรายังไม่ทันเสียหายหมดนี้ก็ให้พากันพยายามทำศีลให้เป็นสมบัติของเรา ทำสมาธิให้เป็นสมบัติของเรา ทำปัญญาให้เป็นสมบัติของเราเรียกว่าเราธรรมะที่เป็นธรรมอันประเสริฐให้เป็นสมบัติของเราได้ นี่ ก็คุ้มกันกาที่สิ่งที่มีค่าคือชีวิตของเราหมดไปหมดไปทุก พรรษาทุกพรรษาทุกเดือนและทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกนี่ เรามีโอกาสที่เรียกว่าทำสิ่งที่มีค่า เกิดขึ้นเป็นสมบัติของเราเป็นการชดเชยสิ่งที่มีค่าของเราได้เสียไป และสิ่งที่เราได้ทำให้เกิดขึ้นมีขึ้นเป็นสิ่งชดเชยนี้เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าชีวิตของเราที่หมดไป นี่เรียกว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีค่า นี่การเกิดมา ในชาตินี้ นี่จึงเป็นการเกิดที่มีประโยชน์เป็นการเกิดที่มีคุณค่าแก่เราอย่างยิ่ง อย่างที่มันใน ท่านประธานในกล่าวนำท่านพูดไว้สักท่านกล่าวสักครู่นี้ ว่าพระพุทธ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมอันประเสริฐเนี่ย เป็นสัจธรรมเป็นสัจธรรมอันประเสริฐ ธรรมอันประเสริฐก็คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชอบนั้น สามารถทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติเข้าถึงความประเสริฐได้ กายก็เป็นกายอันประเสริฐวาจาก็เป็นวาจาอันประเสริฐจิตใจก็เป็นจิตใจอันประเสริฐ ก็ประเสริฐเพราะธรรมะ อันประเสริฐของพระพุทธเจ้า ประเสริฐเพราะสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงนำมาตรัสรู้ทรงนำมาประกาศนี่ความจริงสัจธรรมมีอยู่แล้วสมัยพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้ นี่สัจธรรมอันประเสริฐนี้ก็มีอยู่แล้วอาศัยธรรมะสัจธรรมที่เป็นของมีอยู่นี่ พระพุทธเจ้าเห็นชัดแจ้งชัดอย่างนี้อันนี้เป็นธรรมอันประเสริฐจริงๆก็นำเอาธรรมประเสริฐอันนั้นน่ะเอามาประกาศเป็นพระศาสนา บรรดาเราก็มีโอกาสได้ยินได้ฟังกันแต่ได้ยินได้ฟังก็ส่วนมากเข้าถึงตาถึงหูถึงไม่มีโอกาสจะเข้าถึงจิตถึงใจ สัจธรรมก็ไม่เป็นธรรมที่จะทำลายข้าศึกที่มีอยู่ในจิตในใจ สัจธรรมก็ไม่เป็นประโยชน์ในการที่จะ กำจัดข้าศึกที่มีอยู่ในจิตในใจของเราเราให้ลดน้อยลงไปหรือให้หมดสิ้นไปได้ ก็เพราะสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ชอบนั้นมันเข้าแต่ถึงหูมันไม่ถึงใจ สัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เข้าถึงใจดวงหนึ่งดวงใดเข้าถึงใจดวงใดเข้าถึงใจรายใดใจดวงนั้นจะเข้าถึงความประเสริฐขึ้นเป็นขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งเรียกว่าพระโสดาเป็นพระขึ้นมาทั้งใจ นี่เข้าถึงในลำดับต่อไป เข้าในเมื่อสัจธรรมเข้าถึงใจใจดวงนั้นเป็นพระสกิทาคา เป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาบริสุทธิ์ขึ้นทั้งใจ อาศัยสัจธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าค้นพบทดสอบจนกระทั่งแน่นอนสามารถทำในจิตที่มีประกอบด้วยกิเลสตัณหามากมายขนาดไหนก็สามารถที่จะหมดสิ้นจากกิเลสตัณหาที่มากมายนั่น นี่ได้จริงพระพุทธเจ้าเอามาประกาศนี่บรรดาเราได้ยินได้ฟังแล้วพากันน้อมเอาสัจธรรมอันประเสริฐนั้นมาศึกษาและประพฤติปฏิบัติจะเป็นการ ที่เรียกว่า คลี่คลายหรือว่าทำลายข้าศึกที่มีอยู่ในจิตในใจของเรานี่ให้ลดน้อยตามกำลังของสัจธรรมที่เราเข้าถึงตามกำลังของสัจธรรมที่เรารู้เราเห็นนั่น นี่ถ้าหากว่าเราเข้าถึงยังไม่แจ่มแจ้งนี่สัจธรรม ใจของเราก็ถือเข้าถึงความประเสริฐยังย่อหย่อนเป็นลำดับเรียกว่าพระโสดาพระสกิทานาพระสกิทาคาพระอนาคาถ้าหากว่าเข้าถึงแจ่มแจ้ง อย่างยอดเยี่ยมอย่างในที่สุดแล้วนี่ในคำว่าอาสวะคำว่ากิเลสตัณหาที่เคยนอนที่เคยใน นอนเกิดตายอยู่ในจิตในใจของเรานี่มาระยะยาวนี่ก็หมดสิ้นไปก็ยังแต่จิตใจที่บริสุทธิ์สุดส่วนอาศัยสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงรู้ทรงเห็นเอามาประกาศอันนี้เป็นของประเสริฐจริงๆให้พากันน้อมให้พากันเอามาระลึกเป็นอารมณ์ความเกิดก็เป็นสัจธรรมความแก่ก็เป็นสัจธรรมความตายก็เป็นสัจธรรมความเกิดคืออะไรเราไม่ต้องพูดก็รู้เกิดนี่มันเป็นอย่างไรคืออะไรก็เกิดเป็นคนก็เกิดเกิดเป็นสัตว์ก็เกิดเกิดเป็นอะไรต่ออะไรนะเกิดก็หมายถึงว่ารวมตัวกันขึ้นแล้วนั่นเรียกว่าความเกิด นี่ความแก่ก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงของที่เกิดนั่นมันเกิดในวันก็แก่วันเกิดการเวลาผ่านไปการเวลาผ่านไปทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแก่ นี่ในเมื่อสิ่งนั้นในที่เกิดนั่นมันสลายตัวไปก็เรียกว่าความตายอันสัจธรรมทั้งสามประการนี้เรียกว่าทุกขสัจพระพุทธเจ้าแจ่มแจ้งในสัจธรรมทั้งสามประการนี้นี่ในเมื่อแจ่มแจ้งนั้นทั้งสามประการนี้นี่คำว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาของที่มีอยู่ในจิตในใจของพระพุทธเจ้า ก็เบาบางไปหรือก็หมดสิ้นไปทำไมจึงว่าสัจธรรมอันนี้ที่แจ่มแจ้งในจิตใจแล้ว ในกามตัณหาภวตัณหาแก่ไอ้ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาจึงลดน้อยจึงหมดสิ้นได้เล่าก็เพราะเห็นชัดว่าอันนี้สักแต่ว่าสัจธรรมเท่านั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่อะไรสักอย่างสิ่งที่เกิดเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดสิ่งที่เขาแก่เขาก็ไม่รู้ว่าแก่สิ่งที่เขาตายเขาก็รู้ไม่รู้ว่าเขาตาย เหมือนกับฟองน้ำเขาเกิดเป็นฟองน้ำเขารู้ว่าเป็นฟองน้ำเมื่อไหร่เขาเกิดยังไงเขาสลายไปฟองน้ำนั่นก็ไม่รู้ ดินก็มารวมดินน้ำลมไฟมารวมกันดินน้ำลมไฟตรงไหนก็ไม่รู้นี่ดินน้ำลมไฟแก่ดินน้ำลมไฟก็ไม่รู้ดินน้ำลมไฟสลายดินน้ำลมไฟก็ไม่รู้นี่มีแต่ของไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง มีแต่กิเลสที่มันมีอยู่ในจิตในใจไปหมายเอาว่าสิ่งที่รวมกันนั่นก็เป็นคนเป็นสัตว์หมายเอาสิ่งที่รวมตัวนั่นเป็นคนเป็นเรา นี่แล้วก็ไปยินดีแล้วก็ไปยินร้ายว่าเป็นคนว่าเป็นของดีว่าเป็นของสวยของงามนี่เป็นเรื่องของสัญญาเป็นเรื่องสังขารไปปรุงไปแต่งนี่ให้รู้ทันแล้วให้ละตัวนี้เสีย ให้ละตัวสัญญาตัวสังขารตัวไปปรุงไปแต่งไปคาดคะเนไปไวไปคาดไปหมายว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะไปคาดอย่างไหนมันก็ไม่เป็นอย่างที่คาดจะไปหมายยังไงมันก็เป็นไม่เป็นอย่างหมายมันก็ฟองน้ำจะไปหมายเป็นฟองหมายเป็นฟองมันก็ไม่เป็นฟองให้ประเดียวประดาวมันก็สลายไปนี่มันเป็นอย่างนี้ จึงให้พากันทำให้ความแจ่มแจ้งในสัจธรรมความของจริงคือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี้ว่าอันนี้เป็นสัจธรรมอันประเสริฐจริงๆเอาใจของเราสัมผัสสัมพันธ์อยู่กับสิ่งที่ประเสริฐ นี่เราเอาใจของเราไปสัมผัสสัมพันธ์สิ่งก็ที่เป็นกิเลสตัณหาชั่วช้าลามกเราก็ยังเอาไปสัมผัสสัมพันธ์กันได้อย่างสะดวกอย่างสนุกสนานแล้วมันมีประโยชน์อะไรมันช่วยทำให้กิเลสตัณหาของเราลดน้อยบกพร่องลงไปได้สักเล็กน้อยเมื่อไหร่นี่มันมีแต่จะเพิ่มพูนเพิ่มพูนเพิ่มพูนนักเข้าเราเกิดมาในชาตินี้เราก็จะไปหาแต่ของไอ้ของมืดของหนามาทับถมใจของเราให้มืดให้หนายิ่งขึ้นไปมันมีประโยชน์ที่ไหน การเอาใจของเราไปสัมผัสสัมพันธ์กับสัจธรรมที่เป็นธรรมเครื่องขัดเกลาเอาใจของเราไปสัมผัสสัมพันธ์กับธรรมที่เป็นธรรมที่จะไอ้ ซักฟอกนี่มันมีแต่ที่จะเป็นประโยชน์แก่เราอย่างเดียวในเมื่อมีแต่ที่เป็นประโยชน์จะประโยชน์แก่เราอย่างเดียวทำไมเราไม่สนใจนี่ให้พากันสนใจเอาใจของเราสัมผัสสัมพันธ์อยู่กับสัจธรรมให้ยิ่งเต็มสติกำลังความสามารถของเราที่จะเอาใจของเราไปอยู่กับชาติความเกิดชราความแก่มรณะความตายให้มากได้เท่าไหร่ยิ่งดีอันนี้เป็นธรรมอันประเสริฐจริงๆไม่มีอะไรที่จะทำใจของเราให้เข้าถึงความประเสริฐได้มีแต่สัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องทรงรับรองว่าเป็นสัจธรรมอันประเสริฐเท่านี้สามารถที่จะทำให้จิตใจของเราท่านที่เข้าไปสัมผัสสัมพันธ์เข้าถึงความประเสริฐคือมาได้นอกนี้ไม่มีจึงให้พากันเข้าใจเราต้องการให้เราเป็นคนประเสริฐต้องการให้จิตใจของเราเป็นประเสริฐต้องการให้กายของเราก็เป็นกายประเสริฐวาจาของเราก็เป็นวาจาที่ประเสริฐจิตใจของเราก็เป็นจิตใจที่ประเสริฐนี่ให้เอาจิตใจของเราสัมผัสสัมพันธ์กับธรรมสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าวาดเป็นธรรมอันประเสริฐนี้ให้ยิ่งผลที่ความผลคือผลที่ ผลคือความต้องการที่เราต้องการให้จิตใจของเราเข้าถึงความประเสริฐไม่ต้องปรารถนามันก็เป็นเหมือนกับผลมะม่วงอย่างนั้นนะในเมื่อเรามีการดูแลรักษาลำต้น ให้ดีแล้วความไปไม่ต้องไปปรารถนาผลมันเกิดขึ้นมาเองแล้วมันก็แก่ขึ้นมาเองมันก็สุกขึ้นมาเองในที่สุดก็ได้รับประทานก็สุขรสก็ดีสีด้วยนี่ในเมื่อเหตุปัจจัยที่จะทำให้ผลมะม่วงเป็นและเหตุปัจจัยที่จะทำให้ผลมะม่วงมันสุกนี่ก็เหมือนการเหตุปัจจัยที่จะทำให้จิตใจของเราเข้าถึงความประเสริฐ ก็มีแต่เอาใจของเราไปสัมผัสสัมพันธ์กับธรรมะอันประเสริฐเท่านี้เองโอกาสที่เราจะได้สมบัติอันประเสริฐมีโอกาสจะได้ถึงจะได้มีโอกาสที่จะถึงด้วยกันทุกท่านทุก คนที่เดียว แสดงธรรมเทศนาปฏิสันถานศรัทธาญาติโยมคณะ01เพียงเท่านี้ละ